สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการครัวไร ครัวไร ครัวไรและก็ครัวไรนะครับทุกคนวันนี้นะฮะเมนูของเรานะจะเป็นเมนูแบบง่ายๆนะครับผมนั่นก็คือ แซลมอนกุ้งไข่ดองนะครับผมแต่วันนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นครัวไรใช่ไหมปกติการดองมันต้องมีดองอะไรบ้างครับน้องน้องเบนบอกพี่หน่อย
ดองซีอิ๊วดองน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ด้วยความเป็นครัวไรนะผมวันนี้เราจะเปิดตัว challenge บอกมาสิวันนี้มีอะไรบ้าง
เราจะเปลี่ยนจากการดองน้ำปลาเป็นดองน้ำมะนาวและน้ำเชื่อมค่ะ
โอเคนะครับทานพวกแซลมอนดองมันจะเป็นความแบบความนัวด้วยความเค็มเปรี้ยวใช่ไหมเค็มเป่รี้ยวเผ็ดนะครับแต่วันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าขาดความเค็มและวันนี้จะมีแต่ความเปรี้ยวนะฮะแล้วก็ความหวานกูว่าน่าจะแดกไม่ได้เอาตรงๆว่าแต่ไม่เป็นไรด้วยความที่เป็นครัวไรนะฮะผมเราจะมาลองทำดูนะโอเคปะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่
ใช
มะนาวกูต้องทำอะไรก่อนวะเนี่ย
ต้มน้ำเชื่อมพร้อมกันเลยไหมคะ
เอาไงดี เอาทำพร้อมกันเลยเหรอชิบหายแล้วกูต้องเคี่ยวมะนาวแทนน้ำตาลแน่เลยสัตว์งง
ทำมะนาวก่อนก็ได้ค่ะ
อ่ะบอกเลยว่ามันไม่ยากเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูทุกคนดูนะ watch me watch me คือวันนี้วัตถุดิบของเราก็มีแซลมอนเนาะมีไข่นะครับมีกุ้งเนาะนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยส่วนไอ้ตรงของดองเนี่ยก็จะมีมะนาวมีกระเทียมมีพริกนะครับแล้วก็น้ำตาลซึ่งวันนี้ไม่มีซีอิ๊วอย่างที่บอกนะครับเอามีดมาทำเหี้ยอะไรก่อนเนี่ยตอนนี้นะแป๊บนึงนะหั่นมะนาวก่อน
อย่าลืมคลึงก่อนนะคะ
คลึงใช่ไหมจ๊ะโอ้ยเรื่องคลึงนี่พี่ถนัดเลยนะแต่ว่ามะนาวนี่ต้องเป็นเพศเมียเท่านั้นนะถึงจะคลึงได้ถ้าเป็นมะนาวเพศผู้พี่พี่ไม่คลึงพี่โยนทิ้งเลยเฮ้ยลูกใหญ่มันจะมีน้ำไหมเนี่ย
มีอะไร มีค่ะต้องคลึงก่อน
เฮ้ยได้อยู่นะ เฮ้ยได้ได้ได้อันนี้ดีได้อยู่ feel นี้ได้อยู่คลึง ได้ได้ได้พอแล้วไม่ต้องคลึงเยอะเพราะว่าเป็นเพศเมียมีน้ำอยู่แล้วนะการผ่ามะนาวที่ถูกต้องนะครับผมเราต้องหั่นครึ่งก่อนนี้ถูกปะหั่นครึ่งปุ๊บแล้วก็พอเป็นแยกเป็นครึ่งแบบนี้ คนดูบอกมึงไม่ต้องสอนมึงทำให้ตัวเองให้รอดก่อนเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็ ยังไงต่อวะ
จริง
ครึ่ง ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ก่อนนี่มันถึงจะเป็นอย่างนี้
ๆจริงๆมันต้องผ่าสามส่วน
เออเนี่ยมันต้องหั่นสามส่วนดูกูบีบมะนาวไปก่อนวันหนึ่งอะ โอ้โหเหี้ยเอ้ยเหมือนเอามาเอาเอาเอากูมาทำของเสียนะเอาบีบไปก่อนครับทุกคน เหี้ยปะเหี้ย อ่าอันนี้อันนี้คอนเทนต์อันนี้คือทำแบบว่าทำแบบว่าไม่ถูกต้องไงไม่ถูกต้องคือหั่นแบบนี้นะทุกคนนะวิธีถูกต้องคือหั่นแบบนี้นี่หั่นแบบนี้ โป๊ะเขาให้นี่เห็นว่ามันจะบีบได้
เราจะได้ความเค็มจากมือนะคะ
ใช่ใช่อาจจะได้ความเค็มจากมือของพี่แล้วมะนาวหมดเนี่ยครึ่งวันอะบอกเลย คนทำไม่เดือดร้อนคนกินก็ ห้ามเดือดร้อนนะจ๊ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราทำให้น้องๆในในสตูกินแล้วกันนะครับก็ต้องกินนะเพราะว่าอันนี้ผมตั้งใจทำมากนะครับทุกคนรวมไปถึงตากล้องนะครับผมครีเอทีฟนะช่างไฟช่างหน้านะครับที่พูดมาไม่มีสักคนนะเฮียมีแค่แค่นี้ฮะปกติแกงเขาใช้ไหมมาไอสัตว์มาได้
ระวังขมนะคะเพราะว่าโดนเปลือก
ไม่เป็นไรพี่เป็นคนทำใช่ป่ะก็เดี๋ยวให้ทีมทีมกินทีมชิมแต่พี่ยังไม่เป็นไรพี่ไม่กินได้พี่เสียสละให้น้องๆ
ค่ะ แต่ว่าจริงๆคนทำต้องชิมนะคะ
ไม่พี่รู้รสชาติตัวเองอยู่แล้วไงนะฮะพี่เสียสละเป็นไงล่ะ บอกเลยว่า น้ำปลาไม่ต้อง
กูมีวิธีการอย่างนึงนะแป๊บนึง เนี่ยตากล้องต้องมาช่วยเลย
อ๋อ
นี่มานะนี่กูสอนนะอย่าหาว่าน้าสอนคือไม่ได้แล้วอะคือต้องให้ต้องมาช่วยอะแบบไม่งั้น
แล้วมึงทำไงอ่ะ
เทปนี้สามชาติแน่นอน แต่วิธีการกูนะคือนี่เจาะเข้าไปแล้วก็บีบเอาแล้วมึงก็ไม่ต้องหั่นแบบหั่นส้งหั่นเสี้ยวหั่นหอกหั่นหักอย่างนี้ด้วย
อ๋อหั่นแบบนั้นใช่ไหมเร็ว
นะพ่อหนุ่มนะ
อ่าโอเคเออได้อยู่ก่อนนะที่เริ่มหมดแล้วเนี่ยอือหือ เฮ้ย
ตอนกูทำมันง่ายนะทำไมดูทำ
ไม่บางลูกมันก็ไม่ได้นิ่มไง
One eternity later.
อ่ะได้ไหมจ๊ะขนาดนี้น้อยไปไหม เอาอีกสักหน่อยแล้วกัน
ไม่ได้ค่ะมันต้อง
อีกสักลูกแล้วกันเนาะ
สามสี่ลูกเลยอะ
มันมันต้องล้นล้นอ่ะ
ล้นๆเยอะๆ
ล้นๆเหรอ
เวลาดองน้ำต้องล้น
เยอะ
อือหืออ่ะพอไหมจ๊ะได้นะ
ๆได้แล้วได้แล้ว
ได้ค่ะได้
โอเคครับผมต่อไปเดี๋ยวเรามาหั่นพริกแล้วก็กระเทียมกันดีกว่านะทุกคนนะเอาใส่เยอะปะ
แล้วแต่เลยค่ะ
ปกติเขาหั่นแบบเป็นปอกๆๆอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ซอย
กูรู้ว่าพวกมึงอยากดูอันนี้อยู่ซอยอ่ะถ้าเรื่องการซอยนี่ต้องยกให้ผมจริงใครชอบเผ็ดก็ทานเผ็ดนะใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องแดก กูว่าต้องมีเข้าเนื้อบ้างแหละไม่ได้เข้าเนื้อสัตว์นะเข้าเนื้อนิ้วกูเนี่ยแหละ
นี่ยี่ห้ออะไรครับ
เข้าสปอนเซอร์ได้นะฮะต่อไปกระเทียมกระเทียมนี่ปกติเราก็ต้องหั่นเนาะไม่หั่นได้ไหม
หั่นเป็นแว่นค่ะ
หั่นเป็นแว่นเหรอ พาเลยนะกูกลับบ้านไม่ได้ด้วยไอ้แสบตาเลยมองขับรถแสบตาเลย อ่าโอเคเดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนให้ดูหน้าตาก่อนนี่นะฮะเราจะดองไม่อยาก proud to present เลยว่ะแต่เราก็ต้อง proud to present นะทุกคนนะนี่คือน้ำดองฉบับแบบครัวไรนะฮะครับผมก็คือมีแค่มะนาวนะกระเทียมแล้วก็พริกนะครับผมขอล้างมือก่อนมือมันเหนียวต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาใส่ไข่กันก่อนนะเราจะใช้แค่ฟองเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำดองน้ำเชื่อมอีกหนึ่งอันเนาะนะฉะนั้นเนี่ยแยกไข่เอาแค่ไข่แดงนะทุกคนนะเดี๋ยวดูวิธีการปอกไข่เอาแยกไข่ที่ถูกต้องนะครับผมบางคนใช้ขวดดูดไข่แดงขึ้นมาพี่ไม่ทำแยกไข่ง่ายๆนะผมมีประสบการณ์มาเห็นปะนี่ง่ายๆเลย
มึงเอาเปลือกไข่เข้าไปในไข่ขาวทำไมวะ
เอ้ยเหรอ ไม่เห็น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 อยู่นะ
อร่อยติดใจอนามัยติดลบ
ไข่ขาวเราไม่ใช้นะครับแกะกุ้งแกะกุ้งทุกคนเอานี่วางไปก่อนนะ นี่คือผมไม่ใช่เชฟนะทุกคนนะ
หักหัวกุ้งออกแล้วก็แกะเนื้อค่ะ
อ๋อแค่เนื้อกูเกือบโยนทั้งตัวแล้วนะเนี่ย
ผ่าเอาขี้ออกด้วย
ก็ดีเหมือนกันนะแต่คิดว่าพี่ทำพี่ทำเป็นไหม ไม่มีอะไรที่ผมทำไม่ได้นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูทุกคนมันไม่ยากวิธีการเอากระดูกสันหลังกุ้งออกนะใช่ไหมเขาเรียกกระดูกสันหลังไหม
ขี้
ขี้กุ้ง
อืมนั่นแหละเรียกซะดูดีเลยเฮีย มาดูกันนะฮะจะเข้ากุ้งหรือเข้านิ้ว นี่เฮียกูนี่เก่งว่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอาปลายวางหนึ่งตัว เอาอีกสักตัวไหมหืม
มันกุ้งน่ากินมาก
ถ้าแบบเอาไปอบนะเอาไปเผานะทุกคนนะ
ยาก
บอกเลยว่าฟินนะ
กุ้งอะไรก็สปอนเซอร์เขาได้นะครับ
อันนี้จากเอ่อลุ่มแม่น้ำนายนะกุ้งตัวนี้นะหืม
นายไหนฮะนภัส
นายพระรามเก้ามั้งไอ้เหี้ย โอเคเรียบร้อยกุ้งนะครับเรียบร้อยละเอาไป โบะเขาให้ อ่ะต่อไปแซลมอนก็คือแซลมอนน่ะนะอยากจะบอกครีเอทีฟอย่างนี้นะครับแซลมอนเนี่ยคือบอกตรงๆกูไม่ใช่เชฟญี่ปุ่นด้วยแล้วคือมึงเข้าใจเห็นปะมีหนังมาเว้ยแล้วกูจะแล่ไงมึงแดกข้างหนังได้ไหมฮะแดกข้างหนังแล้วกันนะโอเคไหม
ไม่ได้
แทนที่นะจะซื้อแบบเป็นซาชิมิมาคือซื้อมาปุ๊บอ่ะแยกใส่วางง่ายๆไม่ทำอย่าให้กูทำอะไรยากๆให้กูแล่เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงแดกได้แดกข้างหนังแซลมอนเดี๋ยวกูบอกเลยอันดับแรกนะครับผมเอาก้างออกก่อน
กูจะซื้อเป็นตัวให้ละ
การหาก้างแซลมอนนะฮะนี่เป็นไงล่ะ เอาก้างออกก่อน เอาโอเคนะแล้วหั่นยังไงดีอะเบน
แล่หนังก่อนไหมพ่อหนุ่ม
ถ้ากูแล่เป็นกูคงไม่ถามหรอกเพื่อน
ไม่ใช่
มันต้องแบบว่าปึ๊ก กืดเหมือนในหนังอะ เอาตัวช่วยดีกว่าเอาตัวช่วย
นี่มามา
ไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยวลอง
กูทำให้เดี๋ยวกูทำให้มา
อ่ะมึงทำอ่ะอ่ะ
มึงให้ตัด มึงก็แค่นี้นะ นี่นะ แล้วก็
เออนี่สิ เยี่ยมมากเพื่อน
ค่อยๆผ่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นั่นดีทำเลยทำเลยทำเลยเออดีดีดี
แต่ระหว่างอ่าเดี๋ยวกูทำให้ตรงนี้นะแล้วว่าระหว่างนี้มึงเหลืออะไรบ้างทำน้ำตาลไหม
ตอนนี้ผมได้ตัวช่วยนะทุกคนนะเดี๋ยวอันดับต่อไปผมมาทำน้ำตาลรอแล้วกันอันนี้มันโดนเตาไฟฟ้าได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ทำในกระทะนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาทำน้ำตาลกันดีกว่านะ
ปลอดตรงตรงไหน
ดึงออกมาเลย
มึงดึงออกมาได้เลย
เออได้แล้ว
โคตรง่าย
เฮ้ยกุ้งแบบแดงขึ้นเลยว่ะดูดิ แบบกุ้งมันแบบมีสีเลยอะ เหมือนว่ากดมันร้อนนะอ่ะโอเคนะจ๊ะแซลมอนได้แล้วนะครับทุกคนแซลมอนได้แล้วนะไปนะ สักพักคนดูบอกว่าไอ้เหี้ยหั่นอย่างนี้เสียของไม่เป็นไรนะ ได้นะหั่นไปเลยนะ
หั่นดิ
ฟาบเขาให้ชิ้นใหญ่ๆเออกูก็ว่างั้นแหละเพื่อน
เสียของละหนึ่ง ทำไมมึงไม่หั่นแนวตรงวะ
ใช่
นี่ไงล่ะเป็นไงล่ะ
เออเนี่ย professional
น่ากินจังเลย
เอ อ อืม
ได้ไหมคะ
น่าจะมีวาซาบิสักหน่อยจัดจานก่อนเฮียบังกุ้งหมดไอสัตว์อ่ะ เอาลืมเฮียมีไข่ขาว นี่ก็คือ แซลมอนกุ้งไข่ดองมะนาวนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาแรปกันดีกว่านะทุกคนนะ Hey one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกไม่ได้เจ้าชู้เจ้าใจโอเคไม่มีใครบอกให้กูหยุดเลยพวกเหี้ย
เลย
เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราเอาเข้าตู้เย็นก่อนต่อไปที่เราจะมาทำก็คือนะครับผมทำน้ำเชื่อมนะฮะสิ่งที่เราก็ต้องใช้ก็คือกระทะนะครับผมต้องใช้ไฟอ่อนเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ใส่น้ำไปก่อน ระหว่างรอนะครับรอน้ำเดือดนะเดี๋ยวเราแยกไข่กันก่อนดีกว่าเนาะ คึงไหมต้องคึงไหมไข่ต้องคึงไหมไม่ต้องคึงนะ มับเขาให้ล้างมือด้วยทำน้ำตาลแล้วจ้ะทุกคนใส่หมดเลยนะ
เคี่ยวตลอดนะคะ
โอเคละใส่แล้วนะจ๊ะแล้วก็คนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับขอตัวช่วยได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้ทำอย่างอื่นเลยคือน้ำตาลมันน้อยไปเปล่า
สักถุงอีกสักถุงไหมล่ะน้ำตาแม่งมีมดด้วย
เอาที่มันมัดถุงดิเพื่อนอยู่ไหนอะใส่ไปเลยบอกให้หยุดก็คือหยุด
แน่ใจนะ
เออ
ทำไม่เดือดร้อนคนกินไม่เดือดร้อนนะสามสองหนึ่ง
ใช่ เดี๋ยวผมบอกให้หยุดก็หยุดนะ ไปอีกโอเคพอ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  จังหวะโชกเลยไปคนต่อไปคนต่อไปเดี๋ยวผมทำกุ้งก่อนโอเคครับต่อไปคือเทน้ำตาลแยกไว้นะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนอย่าเพิ่งเข้าตู้เย็นเดี๋ยวมันจะ ตู้เย็นมันจะทำงานหนักเกินไปแล้วหั่นแค่กระเทียมนะทุกคนนะ คือที่กูเงียบนี่คือกูตั้งใจมากถ้าเกิดกูพูดมากเดี๋ยวเฮียเข้าเนื้อกู ก็คือเดี๋ยวเรารอแค่ใส่น้ำเชื่อมนะทุกคนนะคือมันบังไข่ไปหน่อยนะอันเนี้ยโอเคครับเมื่อเราเตรียมวัตถุดิบในถ้วยนี้แล้วเสร็จแล้วนะเรารับก่อนนะอันนี้ก็คือส่วนส่วนน้ำตาลเนี่ยเราทิ้งไว้ก่อนนะทุกคนนะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะทุกคนนะนี่เรียบร้อยนะจ๊ะโอเคเข้าตู้เย็นระหว่างนี้นะครับผมก็รอน้ำตาลน้ำเชื่อมนะครับผมมันเย็นเนาะไปรอครับอ่ะไป
Two hours later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็น้ำเชื่อมก็อยู่ตัวแล้วนะครับไม่ได้ร้อนเกินไปนะเราจะเทน้ำเชื่อมลงไปในวัตถุดิบของเราไป มันจะแดกได้ไหมเนี่ย กินไม่ได้แน่เลยอ่ะคือแบบมัน ลองดูก่อนแล้วกันนะลองดูก่อนแล้วกันนะครับผมมาอ่ะโอเคเราแรปเลยนะอ่าโอเคครับเราแรปก่อนนะทุกคนนะแล้วก็แช่ตู้เย็นนะครับผมใส่ตู้เย็นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคครับทุกคนมาแล้วนะครับผมของดองของเราในวันนี้นะฮะเบิกตัว เมนู สุดยอดของรายการครัวไรชามนี้ฝั่งนี้นะครับผมเป็นดองมะนาวนะฮะแซลมอนกุ้งนี่คือสุกหมดเลยนะนี่คือสุกหมดเลยนะทุกคนนะฝั่งนี้นะครับผมดองน้ำเชื่อมนะทุกคนนะแซลมอนเหมือนเดิมไข่เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ คือถ้าให้คะแนนนะความกินได้นะผมให้อันนี้กินได้มากสุดเต็มสิบ ให้สี่แล้วกันนะให้สี่นะดองมะนาวไอ้เหี้ยกูแดกมะนาวอย่างเดียวก็ได้นะ อันนี้ให้เต็มสี่อันนี้น่าจะติดลบนะฮะ ผมจะชิมก่อน ทำถูกหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เลย อันนี้มะนาวนะทุกคนนะเอาแค่แซลมอนอย่างเดียวนะทุกคนนะผมจะไม่ขอกินเยอะกว่านี้นะครับ อะดมก่อนเอ้ย เอ้ยอันนี้โอเคว่ะเดี๋ยวขอชิมก่อนแล้วกันนะเอานะ อันนี้กินได้ ไม่เปรี้ยวมั้ง มะนาวสิลูกความกินได้ให้สิบเต็มสี่เพราะว่า
สี่เต็มสิบดิ
เออ กูเบอร์แล้วต่อไปไอ้ที่อันนี้แหละอ่ะเอานะ ขอดมก่อนแล้วกัน กูอยากสั่งคัดตัวเองแล้วเดินออกไปเลยอ่ะ โอ้โหมันไม่ได้ปะ เฮ้ย อือหือไอ้เหี้ย คือมันกินได้นะทุกคนนะแต่แค่มันหวานมากมันหวานจริงถึงเวลาทุกคนนะครับมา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 
มามาฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อร่อยอ่ะ
welcome have room have condom have เค วาย เอาเลย เป็นไงบ้างฮะ
อืมอร่อยเปรี้ยวจี๊ดเลยอ่ะ
ชิมนิดเดียวนะชิมตอนตอนกลิ่นมาเลยอะ
อ่ะกิน
เปรี้ยวนิดนึงอ่ะไม่เปรี้ยวมากนะ
อ๋อเหรอ
อืม
อ่ะปอลอง
เหมือนปลาส้มอ่ะ
เหมือนปลาส้ม
กินได้แบบถ้าโลกแตกก็คือยอมกิน
อ่ามาตากูกลิ่นเปรี้ยวแม่งมาเลยเหมือนไม่ได้อาบน้ำมาสามวัน
อืม เอาเลยกระเทียมด้วยไหม
เอากระเทียมพริกด้วยดิพี่ครบรส
เผื่อแบบ เออ
เออไม่ต้องเชียร์กูขนาดนั้นฮัลโหล อืม อืม
ได้พี่
ไม่ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ปะ
ไม่เปรี้ยวเฮียอะไรเราโห
ต่อต่อเลยต่อนี้
เปรี้ยวปากคนลิ้นมาเดี๋ยว ตาหน้าตาไม่ไม่น่าได้อะเนี่ยถ้ามองในถ้วยอะก็จะบัวลอยแล้วนะ กลิ่นมันมันจะหวานก็ไม่หวานนะเออ
กินไปเลยทั้งชิ้น
มันไม่ได้หวานแบบหวานแบบหวานปี๊ดขนาดนั้นนะลองนึกภาพกินแบบพวกแซลมอนปลาแซลมอนดิบราดซอสเทริยากิแต่ว่าไม่มีรสชาติเทริยากิอ่ะ ก็เหมือนกินแซลมอนสดอ่ะแซลมอนสดจิ้มน้ำตาล
ใครน่าหรอใครแม่งจะกินแซลมอนจิ้มน้ำตาลวะ
อ่ะถามได้ดี
อื
ไม่โอเคอ่ะไอ้เหี้ย
ม หนูว่าอร่อยนะ
นี่เดี๋ยว
อันนี้วัดใจมากเลยนะ
มาเราก็หนึ่งในเจ้าของรายการแล้วเราก็ต้องแบบว่าเฮ้ยเรา
ไหนหนูกินกุ้งเป็นเพื่อนพี่
อือหือ
มา ชนกุ้ง ติ้ง
ผู้แพ้ออกมาผู้แพ้
เหมือนกินกุ้งเคลือบน้ำตาล
อืมใช่ไม่รู้ว่าสำหรับเบนอร่อยอ่ะ
โอเคของของปอไม่ได้บอกอร่อยแต่แค่แบบก็ไม่ได้ถึงขนาดที่แบบอ้วกแตกอ้วกแตก
อร่อยแต่ว่า ก็ไม่ควรทำกินแบบถ้าเลือกได้
คือมันเป็นเมนูที่แบบว่าแกล้งกินกินได้แต่อย่าแบบตั้งใจทำอ่ะจ้างก็กินไม่จ้างกูก็ไม่แดกและอย่าเอาทำเมนูนี้ไปรับแขกนะแขกเดินหนีนะเว้ยอ่ะและทุกคนก็ไปแล้วอ่ะกูปิดช่องเลยกันนะครับอ่ะมึงจะมาปิดกับกูไหม ไอสัตว์ มาขอฝากรายการครัวไรเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งกดติดตามกดทุกอย่างที่มันสามารถกดได้นอกจาก dislike และ report นะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ครัวไรขอ ไปก่อนแล้ว ฝากอาหารเมนูนี้ไว้ด้วย ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายครับ